ตวมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่โลกขายกันเนาะกระเดิบกระเดิบไปกระเดิบกระเดิบไปกระเดิบกระเดิบไปบนใบไม้อ่อน
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Drunk on Nectar นะคะ เกมนี้นะคะก็จะให้เราเนี่ยจำลองชีวิตของแมลงต่างๆนะคะ และวันนี้นะคะเมย์ก็จะมาจำลองเป็นตัวหนอนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชีวิตของหนอนเป็นยังไงนะคะ งั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นี่นะคะก็คือไข่ของหนอนนั่นเองนะคะ และถึงเวลาแล้วนะคะที่เจ้าหนอนเนี่ยนะคะจะออกมาดูโลก
อ๋อหวัดดีครับผม ตอนนี้ผมกำลังออกมาดูโลกครับอ่ากระดึบกระดึบ
ในที่สุดเจ้าตัวหนอนเนี่ยนะคะ ก็ได้ออกมาจากไข่แล้วนะคะ นี่ และถึงเวลาแล้วนะคะ เจ้าหนอนนี้นะคะ จะต้องกินใบไม้นะคะ ที่อยู่ระแวกรังไข่นี้
อร่อยจังเลย
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นหนอนรุ่นเล็กอยู่นะคะ
ตวมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่โลกขายกันเนาะกระเดิบกระเดิบไปกระเดิบกระเดิบไปกระเดิบกระเดิบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้าหนอนก็ชักใยหุ้มตัวกระเดิบกระเดิบกระเดิบเดิบเดิบ โอ้โหแกนี่ร้องเพลงอะไรอ่ะไม่เคยได้ยินเลย อ๋อเพลงนี้เหรอครับผมเนี่ยได้ฟังจากมนุษย์เขาร้องกันน่ะ แล้วแกเคยเห็นมนุษย์ด้วยเหรอแกเพิ่งออกมาจากรังไข่ไม่ใช่เหรอ เออผมลืมครับ
และตอนนี้นะคะ เจ้าหนอนเนี่ยนะคะ ก็ได้ลอกคราบแล้ว
อึ๊บกระเดิบกระเดิบโอ้ยติดจังเลยโอ้ยรู้สึกว่าตัวเองนี่ตูดใหญ่อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
และในที่สุดนะคะ เจ้าหนอนตัวน้อยของเรานะคะ ก็ออกจาก ลอกคราบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กินต่อนะคะอันนี้
อ่าอร่อยอืมงั้นเรามาแข่งกินกันไหมอ่ะ โอ้ ผมก็กินอยู่ครับตอนนี้ผมกำลังจะโตแล้วครับเฮ้ยทำไมแก เริ่มโตเร็วกว่าฉันอีกแล้วเนี่ยก็ผมกินไงครับอืมอร่อยจังเลย
ส่วนด้าน ซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะมีบอกนะคะว่าให้เราเนี่ยนะคะทำอะไรนะคะ ก็จะมีปุ่มให้เรากดนะคะ และตอนนี้นะคะหนอนของเมย์เริ่มดุ้นใหญ่ขึ้นแล้ว โอ้โห และเราก็ลอกคราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยิ่งเราลอกคราบมากเท่าไหร่นะคะ จะยิ่งทำให้เจ้าหนอนเนี่ยนะคะ ตัวใหญ่ขึ้นนะคะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อ่า แล้วเราก็กินต่อเลย
อืมอร่อยจริงๆเลยใบไม้เนี่ย
และตอนนี้นะคะ เจ้าหนอนทุกตัวนะคะ ก็แข่งกันกินใหญ่เลย อือหือ ดูสิคะ และรู้สึกว่าใบไม้ใบนี้นะคะ ไม่มีให้เรากินแล้วนะคะ เราจะต้องนี่เลย ไปกินใบไม้ใบอื่นนะคะนี้
อ่าเรามาวิ่งแข่งกันไหมอ่ะ เฮ้ยเราเป็นหนอนนะเราจะวิ่งแข่งกันได้ยังไงเราก็ใช้ขาเนี่ยแหละกระดึบกระดึบให้เร็วๆไง ก็เหมือนกับวิ่งแข่งแล้ว อ๋อเข้าใจแล้วครับผม
และตอนนี้นะคะ เราก็มากินใบไม้ใบใหม่นะคะนี้ อ่า ก็แข่งกันกินเลย โอ้โห รู้สึกว่า ตัวหนอนด้านข้างๆนี้นะคะ เริ่มตัวใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะ ดูสิ ดูไซส์สิคะ ใหญ่กว่าของเมย์อีก
พี่ครับทำไมตัวใหญ่จังครับ ก็ของพี่มันเข้าสู่วัยรุ่นพี่ก็จะใหญ่แบบนี้แล้วแหละแต่ของน้องยังเด็กอนุบาลอยู่ตัวน้องก็เลยเล็กกระจิตริดแบบนี้แหละ ผมอยากตัวโตเหมือนพี่นะครับ น้องก็กินสิกินเข้าไปแล้วก็ลอกคราบแบบนี้ ยิ่งลอกคราบก็ยิ่งตัวโตนะนะแล้วก็กินเข้าไปมีหน้าที่กินก็กินเข้าไปเลย โอเคครับผม
และตอนนี้นะคะ เมย์ก็ อื้อหือ เริ่มตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า แล้วเราก็กินแข่งกับเพื่อนเลย โอ้โห เพื่อนก็แข่งกันนะคะ ในการกิน หือ เริ่มแบบใหญ่ขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะคะ ก็มีแบบว่ายังตัวเล็กก็มีนะคะ อันนี้ รู้สึกว่าใบไม้นี้กินหมดแล้ว เน่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินใบไม้ ใบอื่นกัน อ่า เราก็ตามเพื่อนๆไปเลย
อ่า แล้วเพื่อนๆจะไปไหนหรอครับอ๋อฉันจะไปกินใบไม้ที่ต้นอื่นน่ะ และต้นนี้ไม่มีใบไม้ให้กินหรอครับ อ๋อต้นไม้ต้นนี้มันไม่ใช่ต้นชาเขียวอะนะเราเป็นหนอนชาเขียวเราก็จะต้องไปกินชาเขียวสิ
โอ้โห รู้สึกว่าเจ้าหนอนเนี่ยนะคะ มีความเป็นระเบียบมากเลยนะคะ ขนาดกระดึบกระดึบเนี่ยนะคะ ก็ยังเรียงต่อแถวเลยนะคะ
แล้วพวกเราเป็นหนอนชาเขียวหรอครับ เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพวกเรานี่เป็นหนอนอะไรอะนะ
และชีวิตของตัวหนอนเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มมาจาก ไข่นะคะ และพอครบกำหนดจากไข่นะคะ ก็มาเป็นตัวหนอนเพื่อออกมาดูโลกนะคะ และหนอนนี่นะคะ ก็จะกินใบไม้ และก็ลอกคราบเพื่อให้ตัวหนอนนี่นะคะ มีขนาดลำตัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะ และเจ้าหนอนนี่นะคะ ก็จะใช้เวลาในการเป็นตัวหนอนนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเลยนะคะ โอ้โห ก็เป็นเวลาที่ นานพอสมควรเลยนะคะ
ต้นนี้เหรอครับที่บอกว่ามียอดใบชาเขียวอยู่ข้างบนนั้นนะครับฉันคิดว่า น่าจะเป็นต้นนี้นะ เอ๊ะฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นักนะ แต่เซนส์มันบอกว่าให้ฉันมาทางนี้อ่ะ
และตอนนี้เมย์ก็ตามเจ้าหนอนนะคะที่รู้ทางนะคะอ่าตามเซนส์มาจนถึงต้นอีกต้นหนึ่งนะคะอ่าเพื่อหาใบไม้กินนะคะ
และค่อยๆกระเดิบด้วยล่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไต่เริ่มสูงขึ้นแล้วนะ และอย่าไปมองข้างล่างล่ะ เพราะว่าจะทำให้เราเสียวได้ เข้าใจแล้วครับ
และตอนนี้นะคะเราก็กินต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ลอกคราบนะคะ ตอนนี้
อึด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 
นี่รู้สึกว่าเจ้าหนอนของเมย์เนี่ยนะคะ เริ่มโตเต็มวัยแล้วนะคะนี้ และก่อนที่จะเป็นดักแด้นี่นะคะ เจ้าหนอนเนี่ยนะคะก็จะเริ่มหยุดกินอาหารนะคะ แล้วก็ขับของเสียออกจากร่างกายจนหมดนะคะ แล้วก็คลานนะคะ หาที่ที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ที่คิดว่ามันนี่นะคะปลอดภัยจากศัตรูนะคะ และก็เริ่มชักใยให้ตัวนี่นะคะ ยึดติดกับกิ่งไม้นะคะ และก็รอเวลาจนกลายมาเป็นผีเสื้อนะคะ โอ้โห เป็นวงจรชีวิตของหนอนที่น่าตื่นเต้นอีกวงจรหนึ่งเลยนะคะ
และตอนนี้ผมก็ต้องกินครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะต้องโตกว่านี้ครับ
โอ้โห รู้สึกเพื่อนของเรานี่โตเป็นรุ่นใหญ่เลยนะคะ ตัวใหญ่มากดูสิ กระดึ๊บไปแล้ว กระดึ๊บไปไหนอะ โอ้ ถึงเวลาแล้วใช่ไหม อ่า และตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเราเนี่ยนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะต้องไปตัวดักแด้แล้วนะคะ นี่เพื่อนกำลังกระดึบดื๋ยดึกดื๋ยกำลังจะแบบหาที่ที่จะเป็นดักแด้นะคะ นี่
เร็วเข้า ตอนเนี้ยถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะต้องกลายเป็นดักแด้ และก็จะได้กลายมาเป็นผีเสื้อไงเล่า จริงเหรอครับ ผมจะกลายเป็นผีเสื้อด้วยเหรอครับ ใช่แล้วเพราะเราเป็นหนอนไง อ่า แล้วก็ดูวิธีที่ฉันทำนะ แล้วก็ทำตามฉันนะ การเป็นตัวดักแด้ก็จะต้องทำแบบนี้แหละ
อันนี้เมย์ก็พ่นใยนะคะ ยึดติดกับใบไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องค่อยๆกระดึบกระดึบเป็นดักแด้นะคะ นี่ค่อยๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็ค่อยๆกระดึบกระดึบนี่ เราก็กลายเป็นดักแด้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็รอเวลานะคะ จากดักแด้นะคะ กลายมาเป็นผีเสื้อกัน รู้สึกว่าเจ้าหนอนนี่นะคะ ก็จะเกาะแบบนิ่งๆมากเลยนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลย และระยะเวลาของการเป็นดักแด้นะคะ ก็อยู่ประมาณที่ ยี่สิบ วันนะคะ และดักแด้ในระยะแรกนะคะ ก็จะมีสีสว่างใสนะคะ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ ดักแด้ก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อกลายเป็นผีเสื้อนะคะ ในระยะหลังๆนะคะ ของการเป็นดักแด้ สีของดักแด้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่เข้มขึ้นนะคะ รู้สึกว่าดักแด้นะคะเริ่มสีใสขึ้นนะคะ เราเนี่ยจะเห็นตัวผีเสื้อแล้วนะคะ อุ๊ย มันเริ่มขยับแล้วนะคะ ดูสิ นอนนอน จะออกมาแล้วนะคะ จะฟักแล้ว
ชวบ อาเอิด อา โอ้โห รู้สึกสดชื่นจริงๆเลย
โอ้โห รู้สึกว่าเพื่อนบ้านของเราฟักออกมาเป็นผีเสื้อแล้วนะคะ แต่ทำไมของเรายังไม่ฟักออกมาเป็นผีเสื้อเลย ยังตัวเล็กแล้วก็ห้อยตรงเตงอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> เฮ้ย หรือว่าของเราบั๊กอะ
ฉันไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนบ้าน โอ้ สยายปีกบินไปหาเกสรดอกไม้กินดีกว่า บายบายเพื่อน
และในที่สุดนะคะ เมย์ก็ได้กลายมาเป็นผีเสื้อเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูสิคะ สวยมากๆเลย
ใช่แล้วครับ และตอนนี้นะคะผมรู้สึกว่าผมนี่หิวมากๆเลยนะครับ ผมจะต้องหาเกสรดอกไม้กินนะครับ
อ่ะและตอนนี้นะคะ พอเรามาเป็นผีเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่เจ้าผีเสื้อเนี่ยนะคะ จะต้องหาน้ำเกสรกินนะคะนี้อ่า เราก็บินไปเลย เกาะที่ดอกไม้นะคะ และดอกไม้นี่นะคะ ก็จะมีเกสรนะคะ ให้แมลงต่างๆนะคะ มาเกาะกินนะคะอ่าดูดเลยดูดจวบ ดูดจวบ นี่ ดูดจวบ อืม ดูดเกสรดอกไม้
อืม น้ำเกสรดอกไม้ อร่อยชื่นใจจังเลยครับ
โอ้โห รู้สึกดอกนี้จะมีเกสรเยอะเหมือนกันแฮะ อ่า ดูดน้ำออกมาเลย ดูดจวบ ดูดจวบ
อืม สดชื่นจังเลยครับผม
โอเค เดี๋ยวเราก็บินร่อนเลยนะ หาเกสรลองตามหาเพื่อนๆดูซิ ว่าแถบนี้มีเพื่อนๆของเราอยู่ไหม และอันนี้นะคะก็จะมีให้เรากดเซ็นเซอร์นะคะ เพื่อตามหาน้ำหวานเกสรได้นะคะ
หวัดดี โอ้ เธอเป็นผีเสื้อสินะ ส่วนฉันก็เป็นแมงปอนะกำลังตามหาเกสรดอกไม้กิน เรากินเกสรดอกไม้เหมือนกัน งั้นฉันขอลาเธอไปก่อนละกัน ฉันกลัวเธอแย่งนะ บ๊ายบาย
โอเค เราก็กดยิงเลเซอร์นะคะ หาดอกไม้ที่มีน้ำเกสรดอกไม้อยู่นะคะ
อ่า เรามาเจอแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าเราเจอเพื่อนเราด้วยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ดูดน้ำเกสรเหมือนกันเหรอ ใช่แล้วครับ ผมไปก่อนนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราก็บินออกหาน้ำเกสรต่อกันเลยดีกว่า
โอ้โห ผมรู้สึกเหนื่อยจังเลยครับอ๋อเมื่อไหร่ผมจะหาน้ำเกสรได้สักทีเนี่ย โอ้น้ำเกสรอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย โอ้ยบินไม่ค่อยจะไหวเลยครับ
โอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้นะคะ เมหาน้ำเกสรดอกไม้ไม่ค่อยจะเจอนะ
โอ้
แอะ ในที่สุด วงจรชีวิตของผีเสื้อก็ได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะ โอ้โห ได้ตายคาที่เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ